เ <Silver>. oh. <laughs> ชิญวะโอ้โแค่ยงชีตุกเฟก,กวาตกกุ๊กบกู๊้ากู๊บกู๊กูกูบกูกูบกูบกูกกกไหนรูสิกูปเปอะไรคะอ้ยมันบกสะก้อนสุดหลอดห่อถ่ายไวเบิ่งพี่นอ้องเ ยังอยย่หลายปีนี่แห่งไทยแล้วคักแน่เลยพี่น้อง This is what we call finishing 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 uh. the work อนนี้ลรตัดใ้บวลูกเลยนี่ความหอมล่ะเชชอ C'est chaud? Ça, c'est très chaud. Oui. Très chaud, d'accord. Attention, hein? Pas de bonnes euh. Voilà. เอาไว้ให้ลูกหละแล้วเบิง่งเอาไปให้อ่านี่แล้วเบิ่งพี่น้องเลยเป็นนี่แล้วหรอน้องมาลีลีน้องมะลีชอโอเคเดี๋ยวไปให้กินเพื่อแย่งกันนะพี่น้อง เสร็จแล้วนะคะอาหารของพ่อใหญ่ง่ายๆเมื่อนี้แค่ไม่ใส่ซอสเอานะคะกินเขาว <laughs> ม่ very good I don't know what it is but <laughs> <laughs> makes me hungry ทำอะไร ชนะเรีประวังโดนมือนะเลือดแตเนะไปพี่น้องไปถ่ายพ่อใหญ่ข้างในเนาะแรกๆไอ้ว่าสิกินข่าวกับพ่อใหญ่กินกาแฟแล้วก็ยังบาหิวก็เลยกินหลังแลาเป็นคิดต่อไปเนาะพี่น้องล้างหน้าตาแล้วก็มากินกาแฟมาแล้วปุ๊บกูดนะกูดอีฟายกอดแล้วจะไปสึกสึกดมมีดมมี

กินง่ายเด้กคนแหนเรากินง่ายในแบบของเราพี่นอ้องเราบ่เคยติอายอเราบ่เคยบอกบังคบอายพี่นอ้องเลยในใจมันก็นเลยแบบว่ารู้สึกว่ามันมันอิสระนะในการแบบว่ามีอาหารเราก็บปกินแล้วก็กินอ่ออาออย่างนั้นขะนมปังป๊กเกตเนี่ยแบบนี้นะ Much much très sûr c'est mieux, mais. C'est Le savoir Le savon est. Et exceptionnel. Exceptionnel. Et le basilic. Peut-être uh, ce soit. Peut-être ce soit. Uh, nous à l l là. leur long merlin. Le roi Merlin Et après, peut-être nous allons à confère pour prendre les fruits, les prunes aussi, prune. foncé, prune, prune aussi. Parce que aujourd'hui est dimanche. dimanche pas, pas beaucoup de gens. Là, les chambres Et je prends le, le long métal fermé à 6 heures, heures. Pourquoi tu veux aller à berlin roi rouen Parce que. Non, tu n'as pas. Ce n'est oh. pas important. C'est important pour toi pour retenir le, le barre. Mmh. Up huh? mmh. bon. to you. C'est quoi, up to you, barre? C'est bon. Tu veux... Pas de problème. Pas de problème, pas de problème si tu veux retourner après, après, encore une autre fois Oui Je ne sais pas quand, quand nous allons... Comment à... faire C'est trop chaud Je ne veux pas être... Histoire C'est tellement difficile pour moi d'aller à l'île, je pense. Le vent, c'est comme that c'est not, Non Oui. Qu'est-ce que tu Très chaud.

มีปัญหามัน normal even even me even even me เอ่อใช่แต่ even noise every day เอท่านมือหนึ่งพ่อะเน่เราบอดี้่ายวีดีโอเราบอดีถ่ายเราที่ไม่นองเด้อก็แล้วแต่เราเนาะเพราะว่ามันเขาก็เข้าใจเขานะว่าเออฉบับเขาคลอสิบุญญาเห็นหรือว่าจากไหนเพราะว่าแต่ตอนนี้เรายังหายถ่ายอยู่นะแต่มือหนึ่งที่เราเป็นนักหรือว่ากินซ่อนบอดี้ จับบได้หรือมันหล่นเงินเก็อาซีเศร้าถ่ายเราด้วยจะเลิกตามที่เราบอกบได้ฝืนนะนะจะในปัจจุบันคือเราก็ยังให้ถ่ายอยู่เราก็ยังเข่ากล้องกับอายอยู่แบบนี้นะแต่ทำเงินหนึ่งแบบว่าเออเราต้องถ่ายสลัดเดอร์สัมปยากเคนสันในวิดีโอกันคือเศร้าเดยเฉพาะเศร้านาะก็ตามที่เพื่อนบอกเราจะบ,บอกเอะเลยุปบปัติ f u ด้านกับอัพบัต C'est libre là. Tu, tu veux dormir non. Après? Non. Tu veux Tu travailler tu Je vais me reposer un peu. Oui. Digestion. Oui. Là oui. Oh. le canapé, le canapé? Oui. Et après 10 minutes, cra... d'accord. Minutes. Minutes. Minutes? Oh, Maybe half an hour. Maximum. Et après? Après, continue. continuez. Oh, continuez quoi? C'est pas fini? Ok. Pas de problème. De matériaux Tout de base. Oui. Tac, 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 D'accord. Pas de Ok, je vais aller บาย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 าีดีรู้ัว่าจะดีป้าพงเว่ยโอ้ยอย่าคิดหลายเมีหรอหลับหรอหลับหรอนายดูสิถึงเวลาไปจัดผมเลยยังยังเรียมบอกข้างหู <Professional, S 1> อันนี้จังเอาอันนี้ออกเอา,เอาโอตไปเ้นนเห็นไหมอันนี้คือไปตัดผมอยู่เลอแคร์นะคะทุกคน มันก็จักยูโรนะคะ28นะแต่ว่ามันมันดีอ่ะพี่น้องตรงเนี่ย How ม u ส h ีซี่20แต่ว่ามันบอเป็นชงแล้วก็บอมแมนสั่งคนเดิมอะ่ะเออนั่นแหละมันก็เห็นมนมันก็อันนี้มันเริ่มยาแล้วนะเพียงแค่ว่าจอนมันมันบอได้ไหมคน,นี้เองแล้วก็อีกประมาณ หนึ่งเดือนนั่นแหละเนี่ยมันก็จะดูดียังไงผมเพราะย่เราเป็นคนที่มีผมดกน้ำบอกบ่ร่วงปันใดบ่หัวโล่นบ่หัวโป๊กเชลเวอร์โอ้โห <laughs> <laughs> ไป,ไปเอาอะไรออกอีก แหเย่มโอเคดีมูแห่ก่อนนะคะผู้เฒ่าน่ะไอ้สังเกตเบื้องหลดแห้งเพิ่นเฒ่าเพื่อนแห้งมักให้เทคแคร์พี่น้องเ้ยไอ้เบิ้งง่อใหญ่เนี่ยแต่ก่อนนี่เราทาว่ามักวอกก็มักอยู่แต่กับบริษัทใดญแต่เฒ่ามานี่ยเรามักให้จับผมจับตัวจับเนื้ออย่างแบบงี้หน่อยเยอะ Hi, Hi. Oh. Là. »« Là, La permet de dire en belle figure. Oh. I can see it. But I cannot. You are wrong. No, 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 no I see it.